สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ วันนี้เราก็มาดูรถอีกเช่นเคยครับ อยู่ที่อู่พี่อั๋นนะครับ เพิ่ง นี้ผมเพิ่งมานะครับ โอ้ แบบเสร็จแล้วครับตอนนี้ โอ้ สุดจัด ตอนนี้ก็ย่นเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็น่าจะเอาไปที่ต่อกระบะนะครับ ใส่อะไรเสร็จก็ไปต่อกระบะ ช่างกำลังประกอบอะไรครับ สามเมตรเท่าไหร่สามเมตรสามเมตรเท่าไหร่นะครับพี่ สามเมตรสามสิบ ก็จะประมาณนี้นะครับสามเมตรสามสิบ มันก็ แบบ ทั่วไปนะครับยาวเท่าทั่วไป แหนบ แหนบนี่บรรทุกหนักมานะครับ ดูอ่ะโอ้สึกหมดเลย ตัด เสร็จแล้ว ย่นช่วงเสร็จแล้วครับตอนนี้ ผมไม่ได้มาตั้งหลายวันแบบคืบหน้าไปเยอะมากครับ โอ้ น่าจะเสร็จประมาณปีใหม่ ภายใน โอ้ ทำเอเสร็จแล้วครับ ติดฟิล์มแล้วนี่ เป็นไง โอ้ ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ ก็ได้อยู่ครับ ถ้าทำเสร็จเดี๋ยวค่อยไปทำ วี ไอ พี หลังนะครับ ตัวนี้จับน็อตเอา เสร็จทันปีใหม่ไหมนี่พี่เลิฟเนี่ยต่อกระบะ
นั่นเล็กมาแล้วตัว
บอก ต่อตรงไหนตรงนู้นนะ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้ ย่นเสร็จก็เริ่มต่อเลยวะ โอ้
ช่างที่ช่างไว้ทำให้สบายมันคือไม่ได้คิดช่างเลย
โอ้เดี๋ยวต้องอัดฉีดช่างหน่อยแล้วครับ ช่างกินอะไรครับช่าง ช่างกินอะไรครับ
กินเบียร์
กินเบียร์เหรอ เดี๋ยวเราจะไปอัดฉีดช่างกันครับ <laughs> โอ้
น้องน้ำเลย
ยังไงกับบ้านแล้วตรงนี้
โอ้
หน้าเลย
โอ้ เร่งจัด นี่ สวยนะครับ
โอ้ยแค่นี้ เนี่ย
บางทีเอาเอาขึ้นอีกก็ได้มั้งพี่เพื่อเพื่อใส่ท่อ ท่อแฝดห้า
เออใส่ท่อ
ครับฝั่งนั้นน่ะเพราะว่าจะย้ายแบตมาฝั่งนี้พี่ ใส่แฝดห้าฝั่งนั้น ขึ้นให้แต่มันไม่ติดดำนะไม่ติดท่อ คันนี้สี เดี๋ยวรอชมครับสีผมเจอแล้ว เดี๋ยวยังไม่ได้สั่งนะครับเดี๋ยวน่าจะต้องหาเพจหาอะไรก่อน สีเราชมว่าสีอะไร ย้ำหมุด แน่นหนาครับ อืม ตัด
มันจะไม่ติดหรือมั้ง
ไม่น่าจะติดแล้ว
แบตย้ายอยู่ฝั่งนู้น
ครับแบตฝั่งนู้น อู้สูงแล้ว ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เพราะมันสูงแล้ว นี่ก็ เจาะจับไปแท็กซี่เทียมเอา
ครับ
นี่
โอ้โอ้ อุตส่าห์มาก่อนแล้ว
ยินดาน อันนี้คุณเงินหรือขนเงินเนี่ยรถเนี่ย
อันนี้คุณคุณเงินครับ
ขอให้เป็นขนเงินเลย
ธนาคารมาแล้วพี่ ธนาคาร ธนาคารมาแล้วครับ คุณเงินครับ ไอ้คันนั้นคุณคุณทองอันนี้คุณเงิน
เปลี่ยนชื่อเป็นขนเงิน
ขนเงิน โอ้ขนเพชรดีกว่า <laughs> หยอกหยอกหยอกครับ ย้ำหมดอะไรเสร็จแล้ว สวยเลยครับนี่ แจ๋วเลย เป็นการย้ำแบบโดนไฟแล้วก็ตอกตีเอานะครับ ไม่ใช่เครื่องไฮดรอลิกเหมือนของชายใหญ่
เนี่ยหักเรียนใหม่หมดแล้วนะ
อะไรนะพี่
เนี่ยหักให้ช่างออก
ไหนในวันไหนหัก
เนี่ยเนี่ย
ข้างหลังนะ
ครับ
อู้ อ๋ออันที่มันหัก
ตัวสไลด์ก็หัก
โอ้ครับ
ฝั่งซ้ายก็หักฝั่งขวาก็หัก
หักหน้าหักหลัง
หักหน้าหักหลังเลยบูท บูทก็ไม่มีมามันเละตุ้มเป๊ะหมดบูทอ่ะ
อันนี้เขาน่าจะจับใส่มามั้งเนาะครับ เนี่ยไอชุดเนบอะครับ เพราะแต่ก่อนเป็นถุงลม ดูจากสภาพเนบแล้ว <laughs> น่าจะได้เปลี่ยนนะ อย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ มันล้าแล้วมั้งล้าไหมครับ
มัน มันน่าจะยังไม่ล้าหรอก
ครับ ต้องลองดูก่อน ต้องไปขนดูก่อน ช่างทำทั้งวันเลยครับ อันนี้ไม่ใช่ขากระจกผมนะขากระจกรถพี่มุกน่าจะของพี่มุกนะครับ ท่อแคท ถังน้ำมันก็ไว้ฝั่งนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กต่อกระบะเรานะครับ อันนี้น่าจะเป็นคัสซีเทียมหรือเปล่า ฝาข้างยังไม่มาป่ะครับพี่อัน อ๋อกำลังพับอยู่ พับพับกี่เส้นพี่สองหรือสามสองเส้นวะ เส้นตรงกลางมันสองเส้นวะ อ๋อครับ ครับ ครับ พิมพ์เขียว ทึบอยู่ ได้อยู่ครับ โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า